สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องน้ำใจก็จะมารีวิวต้นไม้นะคะทุกคน เป็นใบไม้แบบนี้แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นของแท้นะคะอันนี้เป็นของปลอมนะคะ อันนี้ของคือของแท้แท้จริงๆนะคะ นี่มันมีใบที่มันเล็กๆมันยังไม่เป็นแบบนี้นะ คนมันจะค่อยๆแตะตอนนี้ นี่เราได้มาประมาณ หกใบนะคะทุกคน นี่ คือแม่น้องน้ำใจซื้อมาจากเออใช่ค่ะ
ป้าน้อย ป้าน้อยอยู่พฤกษา พฤกษาสิบสองนะป้าน้อยขายของเล่นอยู่หน้าโรงเรียนที่น้ำใจเคยเรียนก่อนเทอมก่อนนะคะ ทีนี้นั้นป้าน้อยเขาก็เปลี่ยนมาขายต้นไม้ เนี่ยต้นนี้ป้าน้อยเขาขายแค่ร้อยห้าสิบเองนะ
นี่ อันนี้ก็คือของของปลอมของปลอมมันสวยๆเลย นี่ของจริงมันจะไม่ได้มีรูนะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่โต มันต้องโตกว่านี้ มันต้องเป็นใบใหญ่ ๆ แบบนี้มันถึงจะเป็นมีรูนะคน ใช่ปะ